ค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
จะรอช้าอยู่ใหญ่ต่อแถวนะฮะ
วันนี้มามาต่อแถวกินปอเปี๊ยะ
ต่อแถวกินเลย
อ่าแจ๋ว
นะคะ
เพิ่งทอดมาย่ากินร้อน
โอ้น้ำก็มีด้วย
เพิ่งทอดมานะคะ
โอ้โห
เออน้ำก็ได้กินที่บ้านลุงอร่อยเออ
กินก๋วยเตี๋ยวกินปอเปี๊ยะ นะเสร็จแล้ว
แล้วก็
นั่นแหละ
กินน้ำ
น้ำ
เห็นไหม
ต่อ
นะคะ
นะฮะ
นี่ค่ะ
นี่นะคะ
ขอบคุณนะคะพี่แอน
อ่
จ้า
เดี๋ยวเราจะต่อ
า
อ่าอ่าแม่ดา
คิวเอาปอเปี๊ยะนะฮะอ่าแจ๋ว
จ้า
น่ากินมากเลยนะคะ
นี่
น่ากินน่ากินจริงๆ
เขาไปเอาช้อนอยู่ เอาช้อนนี่เลยไหมช้อนนี่เลยไหม
นี่นะคะแม่ดาก็ได้แล้วนะคะนี่
จ้า จ้า
อุ้ย
พอดีช้อน
ขออภัยค่ะขออภัยขออภัย
เอาน้ำเนี่ย
นี่นะคะ
อร่อยไหม
เอ้า
อร่อยมาก
โอ้ทอดร้อนๆเลย
ร้อนๆเลยเหรอ
อ่า อ่า
เดี๋ยว
เบลจังกึมด้วย
ทางนี้ก็จะมี
พอแล้ว
นึกว่าจะเอา
น้ำนะคะ มีน้ำเนาะ
เพิ่มไหม
น้ำได้นะคะแม่ดา
ค่ะค่ะค่ะ น้ำของสาวป่านน่ากินน่ากินนะคะ อันนี้คืออะไรคะสีม่วงๆนั่นน่ะ
อ่าอ่าแม่เรียงคิวเลย
อ๋อเผือกเนาะ
เอาสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝาก
นี่นะคะอันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะอู้ใครมาเนาะ
โอ้พี่ชานมาไม่กักตัวหรอ คนนี้มานะคะ อ้าว
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ไม่มีเชื้อโรคขนาดนั้นหรอก
สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มามาถึงก็จ่ายตังค์เลยเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ มาถึงมา
คิดว่ามาถึงแล้วแจกตังค์เลย
จะเอาตังค์ที่ไหนล่ะ
โอ้เห็นว่าถูกรางวัลที่หนึ่งพี่เหรอพี่
โอ้โห
อ่า
ขี้โม้
แกงคนกกอกนะคะ
พี่หมอ
โอเค ลงทะเบียนแล้วเนาะ
ลงทะเบียนแล้วนะคะ
นี่นะคะคุณรู้สึกยังไง
สวัสดีครับนะ
คุณรู้สึกยังไงที่คุณแกงคนทั้งกกอกว่าคุณถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โห แก
อ๋อ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ ช่องใหญ่มากค่ะ
โอ้
ช่องใหญ่นะคะ
Happy Birthday อะไรนะเอ็มเดอร์ใช่
เอ็มเดอร์
เอ็มเดอร์ค่ะ
ไหมเออ
ช่องใหญ่มาเยี่ยมกกอกนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้นัดไม่นัดเนี่ย
นั่นเนี่ย
ฮะ
นัดเหรอคะ
ทานไทยกินให้อ้วนรวยมานะฮะ
นี่นะคะ ผักเครื่องปรุงนะคะ
ไม่ได้แกะ
แล้วแม่ยังเอาเฮอลูก
อืม
อืม
นี่ด้วย
นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ ขายดีขายดีค่ะ
อ่าไปแล้วนะคะ นี่นะคะ รถของคุณตำรวจนะคะ
พี่อ๋อดี เอวาย นะครับรถคันนี้วิ่งผ่านอีกแล้วนะครับ
อุ้ยพี่อ๋อเขาเข้ามาเขาออกมาจากตรงนั้น
มาอีกแล้วนะครับ
ไปแล้วค่ะ นี่นะคะรถ ปิ๊กๆนะคะ
ผู้ใดผู้ใด
ไม่รู้ นี่นะคะ คนก็จะมารอกินกันนะคะ นี่นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ
มาตาย
แป้นนะน้องบุญ
ตาย มาตาย ตายไม่ไหนวะ
ดันดันดันนะคะ เอฟ ซี จ๋าดันดันให้ได้ร้อยหน่อยนะคะ ขึ้นไลฟ์สามรอบก็ไม่ถึงร้อยสักทีนะคะ บุญญาภาแม่ดาไม่ทานกับเขาเหรอคะแม่เดี๋ยวหมดนะคะ แม่ดาไปเอาปอเปี๊ยะมาแล้วค่ะ
อะไรครับ นี่อะไร โอ้ยเก๋ไม่ปล่อยเขาไว้ครับ ไปเขา ของเราจะปล่อย เรียกว่าอย่าปล่อยปลาไหลลงรู
ขอบคุณนะคะ คุณบุญญาภาที่เป็นห่วงเด้อ โอ้เดี๋ยวแม่ดาไปเอาของหวานก่อนเนาะ
แล้วว่าอย่า
ร้อนๆแบบนี้นะคะ กินของหวานถ้าจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวแม่ขอตัวไปเอาของหวานก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง
เอาให้เดินไปทั่วเลย
หายหายเที่ยวไปหลอกคนโน้นคนนี้
บอกว่าอย่าปล่อยเขาไป
นี่ราดเลยค่ะราดเลยแม่
ผมว่าพี่พลาดนี่แหละ พี่เอาเมียไปด้วยเดี๋ยวพี่พลาดเลย
อ้าว ขอของหวานหนึ่งถ้วยค่ะ น่าจะอร่อยจริงๆ
ชื่อชื่ออะไรนะนี่น้องคนนี้ชื่ออะไรนะ
จับเพราะว่า
ชื่ออะไรอ่ะ
นี่นะคะของหวานหนึ่งถ้วยเนาะ
เมฆอาเมฆ อ๋อกินด้วยกันเหรอ
โอ้ขอบคุณค่ะ ได้แล้วนะคะ
โอ้ขายดีมากขายดีมากจนงงงงแล้วตอนนี้
ได้ของหวานหนึ่งถ้วยแล้วนะคะ
นี่บ้านย่านะคะ
โอ้โหอันนี้ขายดิบขายดีมากมากเลยนะคะปอเปี๊ยะเนาะ
อันนี้ไปบ้านย่าชินะคะมีลูกชายมีลูกสะใภ้
โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวก็จะยืนรอแบบนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปก่อนมา
มาอีกแล้วตัวเล็กๆกันมาอีกแล้ว
อ้าวตัวเล็กนะคะน้องตัวเล็กนะคะ
โอ้ยคืบเดียวจะล่ำ
น่ารักจังเลย
คืบเดียว เอฟ ซี เอ้ยนี่คนนี้น่ารักเลย
เป็นของเหลือนะ
ใครใครจะทานปอเปี๊ยะอีกเอาแล้วปอเปี๊ยะไหมคะ
เดี๋ยวหน้าอร่อยเว้ย ก็เหลาได้ไหมครับ
อ้าวไหนพี่ฮันนี่ไม่มีถ้วยบอก โอ้โห แบบนี้เลยนะคะ พี่ฮันนี่ต้องใช้หม้อเล็กๆเนาะ
ไม่นะ
ไม่บอก
นั่นเล็กๆกลับไปกินห้อง
อ๋อ
นั่งกินอยู่นี่มันร้อน
ใช่มันร้อน
อันนี้ต่อแถวนะครับ
ต้องไปกินกับพัดลมเนาะ
ปรุงเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้
โอ้โห นี่นะคะปรุงเรียบร้อยนะคะ
ปรุงแบบไม่ต้องชิมเลยนะครับ ตอนนี้
ไม่ต้องชิม
ใบเลยโอ้แน่นอนแน่นอน
มั่นใจในฝีมือก๋วยเตี๋ยวนะครับ
นี่แบบนี้แหละดีสุดแล้วพี่
อ่า
จะได้ไม่หกเนาะ
สาปาน
เอาหม้อมาใส่โอ้โห
เออ
ทำไม
ยอดครับ
นี่แหละค่ะ
ทำไมหม้อเล็กจังครับ
สาปานเอาปะเปี๊ยะ
ตัวก็ใหญ่อยู่นะนี่ทำไมหม้อเล็กจังนี่
สาปานขอน้ำแก้วหนึ่ง
มันไม่ลงอะไรหมดนี่
อ่าราดน้ำจิ้มได้นะคะช้อนมี
อะไร อะไรเล็ก
ต่อหม้อนี่เนี่ยเนี่ย
พี่อ๋อพี่อ๋อ
มีน้ำ
เดี๋ยวถ้าแม่ดาเอาหม้อใหญ่มาเขาจะว่าไหม
อ๋อก็มันก็ต้องอย่างนั้นแหละนะ
ฮะ
เขาเรียกว่าคนตัวเล็กกับหม้อใหญ่คนตัวใหญ่กับหม้อเล็ก
<laughs> ต้องแบบนี้นะ
เอาก็ดูดิ
ค่ะ
หม้อเล็กกันนี่
ตรงนี้น้ำจิ้ม
ค่ะเพราะว่า
นะ
หม้อเล็กต้องรักษาหุ่นไง ตัวเล็กต้องเอาหม้อใหญ่จะได้เพิ่มหุ่นเนาะ
อ่าหม้อ
นี่นะคะ ตัวเล็กก็ป๊อกกระแป๊กนี่นะคะนี่ก็รอก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะ
อ้าว ยายละหม้อใหญ่เลย
เออ
กิน
นิชา
ไม่ปอเปี๊ยะน่ะ นี่นี่นี่
โอ้โหน้ำเย็นๆก็อยากนะคะ
โอ้นี่ไงกับแก้วโอ้ยมันกับแก้ว
โอ้ยขอน้ำหนึ่งแก้วหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้น้องชาก่อนนะคะ
จ้า
ชากี่แก้ว
ยังไม่มีชุดที่แล้วนะไม่มีคนกิน
แม่ดาจะเอาโอวัลตินหนึ่งแก้วเด้อ
เหลือเต็มเลย ไม่ได้ ก็เลยไม่ไม่ได้ซื้อผักเลย
ขอน้ำนะคะ นี่นะคะน้ำสาวป่าสาวฟ้านนะคะ
ร้อนนะคะ
น้ำสาวฟ้านเนาะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ใบมะขามปิว
ผักสลัดดิ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
อะไรไม่มีผักสลัด
ใบไม้ร่วงธรรมชาติ
โอ้
มาจากข้างบน
สั่งดับเตาแล้วนะครับ
เอ็มาต่อยพ่อพงพ่อพงด้วยนะเอาไป
โอ้ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ขายดีมากๆเลยนะคะเนี่ย เนาะ
นี่นี่
เส้นยังร้อนไม่ทันเลยเนาะ
ครับผม
อืมเส้นยังร้อนไม่ทันเลยนะคะ ขนาดน้ำเดือดขนาดนี้นะคะ
ร้านมาต่อย
แสดงว่าขายดีขายดีมากๆเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวหมดนี่ต่อ
อ๋อหมดนี่ต่อให้แม่นับด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบอีกสิบถ้วยแล้วให้แม่บอกหอมเนอะ
ครับผม
เขาบอกว่าหมดนี่
อย่าลืมนะเส้นให้มา
ครับ
ไม่เดี๋ยวเก็บ
ของแม่ดาก็คิวที่สิบเอ็ดก็แล้วกันเนาะ
อ่ะยายหอม
ผักมาใส่เนาะ
หยิบได้เลย
อ้าวเด็กหญิงฮันนี่
นั่นนี่ค่ะ
หม้อเล็ก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
นี่น้ำจิ้ม
นี่เจ้าให้อันนี้สักวันนี่มาอยู่นี่นี่
ไม่ใช่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ